บักแตงญี่ปุ่นครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่เกาหลี หมากดำคือลือ ต่างกันขนาดเลย นี่แหละพี่น้อง งานสวนเงินเดือนเท่าใดก็น่าเงินเดือน
ประมาณ6-7 หมื่นนี่แหละครับ
6-7 หมื่นต่อคนบ่
ต่อคน
ต่อคนครับ ผมอ้อนลูกอีสานรายงานตัวครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและคนดูทุกๆท่านนะครับ พี่น้อง นี่ อันเบิ่งสวนแตง แตงเกาหลีครับ มีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งครับหมากใหญ่ๆ เดี๋ยวจะภาพ แต่หมากใหญ่ๆครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้ นี่ลิแหนงหักแหนง
ลิแหนงถิงเขาเจ้าบ่ทันได้เอาเด้คุณเอาไปฮอดโค้งคุณเพิ่นจั่งสิเอาแหนง
เบิ่งเด้อพี่น้อง ทีมงาน
เวลามันเก็บไปหลายมันที่หน่อยเนาะ
ก็เห็นว่ามันยังไง บ่ถามแล้วแล้ว ถามแล้วแล้วมื้อเช้านี้
บักยางใหญ่ยางยาวเลย
ไอ้เตี้ยมันบ่เนี่ยโอ้ยอย่าเบิ่งมือน หันไอ้เตี้ยทุกปีไอ้เตี้ยนี่บัดนี้ ก็ที่
เป็นหวังหมดบ่
แรงงานไทยในเกาหลีครับผมนี่
แล้วก็สิเบิ่ง แล้วก็สิมา
ทีมงานนี่พักเบรกกินบักโม่
เพราะว่าสายตาผู้เฒ่าสิมาอ่อน
อยู่สวนแตงกวาได้กินหมกโม่บ่
เนี่ยอยู่แสนต่อสวนแตงกวากินบักโม่ครับ
มันหลุดกองมันสิเป็นหวัง
เลี้ยงความยาวเลี้ยงแบบ
สวัสดีครับผม เฮ็ดหยังเนาะนี่ นี่เขาเอิ้นนี่หยัง เขาเอิ้นนี่หยัง
ลิแหนงลิแหนง
ลิแหนง เป็นไดมาอยู่เกาหลีครับผม
โอ้ก็ สบายดีอยู่
งานกับจังสีเนาะกลางแจ้งเนาะเกาหลีเนาะ
ก็พอเฮ็ดอยู่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องทางบ้าน พระทาภูอยากมาเฮ็ดงานเกาหลี งานสวนครับนี่ อันนี้สวนแตง อีสานบ้านเฮาเอิ้นบักแตงภาษาเกาหลีเอิ้นอิหยังกันนะ
โออี
โออีโออี พี่น้อง FC ทางบ้านพระทาอยากมาเฮ็ดงานเกาหลี สวนแตงสวนเกษตรเกาหลีพี่น้องเบิ่ง บักแตงมันจะหมากใหญ่ๆงามๆนี่มื้ออื่นก็สิแม่นพากันได้ตัดนี่มื้ออื่น มื้อนี้ลิแหนงเด็ดแหนงออกซะก่อนกับบ่ได้จงไว้เด้ จังซี่
เงินเดือนเด้ เงินเดือน
เงินเดือนเท่าใดก็น่าเงินเดือน
ประมาณ6-7 หมื่นนี่แหละครับ
6-7 หมื่นต่อคนบ่
ต่อคน
ต่อคน เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเงิน
เฮ็ดซ้ำนี่นะ
นี่ซ้ำนี่แหละ เบิดมือเฮ็ดอยู่จั่งซี่แล้วนี่ นี่บักแตงอันเนี้ยแตงญี่ปุ่นนี่บักแตงญี่ปุ่นครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่เกาหลี หมากดำคือลือ ต่างกันขนาดเลย Oh no! นี่แหละพี่น้อง งานสวนเกาหลีเด้อนี่ นี่ ผู้บ่าวหนองคายนี่มา5 ปีแล้วมีเบิดสุอยางนี่ บ่ทันได้มีแต่เมียน้อย
เมียสาม
เมียสาม เมียสามลูกสอง กดไลค์กดแชร์เด้อ